Strike Gold เนี่ยก็เป็นแบรนด์ยีนจาก Okayama ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ก่อตั้งโดยคุณโทรุฮามะโมโตะสร้างสรรค์ยีนด้วยจิตวิญญาณของ craftsman ชาวญี่ปุ่นคำว่า Strike Gold เนี่ยมันเหมือนกับยุคตอนที่ว่าเวลาที่เขาขุดไปเจอทองเนี่ยเขาก็จะตะโกนออกมาด้วยความดีใจนะครับว่า Strike Gold ก็เหมือนว่าเราขุดเจอทองแล้วนั่นเองนะ กิมมิคของแบรนด์เนี้ยมันก็จะเป็นทองเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้ายสีเหลืองสีทอง แล้วก็มี red tab ที่เป็นฟอนต์อักษรสีทอง ครั้งนี้ก็เข้ามากับ 3 ซีรีส์ผ้านะครับ
กับรหัส SG7103 นะครับ เป็น super slub ทรงกระบอกตรงนะครับ ทอด้วยด้าน warp กับ weft จะเป็นผ้า slub หมดเลย ทอด้วยผ้าซิมบับเวนะครับ ตรงนี้มีหมุดซ่อนตรงกระเป๋าหลังเพิ่มความแข็งแรง เป็นริมทองตาม signature ของแบรนด์ STRIKE GOLD เลยครับ มาดูด้านหลังผ้าด้วยด้าน warp และด้าน weft เป็นความ slub ถ้าดูจากด้านหลังผ้ามันจะเป็นลายแบบขัดขัดกัน มันจะไม่เรียบตรงเหมือนพวกผ้าที่ไม่มีความ slub นะครับ ตัวนี้มากับผ้าน้ำหนัก 17 ออนซ์
ถ้าเวลา fade นี่น่าจะเห็นแบบเป็นลายตารางชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเสน่ห์ของเขา ตัวนี้ก็เป็นรหัส SG0104KE นะครับ ก็เป็นผ้าตัวใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ KE ก็ย่อมาจาก Keep Earth Series นะครับ เป็นยีนที่รักโลกและก็คนใส่ไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้เขาจะใช้เป็นฝ้าย organic cotton นะครับ ก็คือปราศจากสารเคมีนะครับ แล้วก็ตัวสีเองเนี่ยก็จะเป็น Natural Indigo นะครับ ก็คือเป็นครามแท้ไม่ใช่แบบผงคราม Pure Indigo นะครับ ก็คือเสน่ห์ของ Natural Indigo เนี่ยก็คือมันจะให้เฉดสีออกน้ำเงินที่ชัดเจนกว่านะครับ เมื่อเทียบกันก็อันนี้เขาจะออกเป็นครามเข้มนะครับ อันนี้เขาจะออกเป็นสีน้ำเงินมากกว่า เอกลักษณ์ของโครงสร้างผ้าเขาเนี่ยก็คือจะทอออกมาด้วยเส้นด้าย slub นะครับ ทอแบบ low tension สร้าง texture ผ้าที่ไม่ได้มีเพียงแต่ความ slub เท่านั้นนะครับ เราจะเห็นว่ามีปูดปมสีขาวตรงนี้ ลักษณะแบบนี้นี่ก็คือเรียกว่า nep นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นี่มีทั้งความ slub และ nep ลายกระเป๋าหลังนะครับ มันคือลายของอุปกรณ์การขุดเหมืองทองในอดีตนั่นเอง มันก็คือ pickaxe นั่นแหละครับก็คือค้อนเจาะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง regular tapered นะครับ ก็คือต้นขามีพื้นที่ใส่สบายแล้วก็แคบไล่จากเข่าลงไปจนถึงปลายขานะครับ
ตัวนี้มาในรหัส SD8105 นะครับ รหัสที่ลงท้ายด้วย 05 ก็จะเป็นทรงกระบอกเล็กครับผม ตัวเนี้ยทอมาในลายแบบ shower ตัวนี้มาในน้ำหนักผ้า 16 ออนซ์ ทอด้วยผ้าซิมบับเว แล้วก็เท็กซัส cotton นะครับ
เหมือนกับว่าที่สีไม่สม่ำเสมอกันเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่า one wash มามันเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาเนี่ยย้อมมาไม่เท่ากันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ด้วย cotton 2 ชนิดด้วย
ทุกตัวนะครับ ก็ผ่านการ one wash มาให้แล้วก็เลือกใส่ไซส์ที่พอดีกันได้เลยนะ